สมัยนี้นะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าใครนะคะที่กำลังมองหาอาชีพที่สามารถทำเงินได้ สามารถทำเงินได้แล้วก็ยังสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เลี้ยงครอบครัวได้อาจารย์แนะนำเลยอาชีพสักคิ้วค่ะเพราะอาจารย์ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็ก่อนที่จะมาอาชีพสักคิ้วนะคะอาจารย์ก็คิดอยู่ว่าอาชีพอะไรนะที่จะสามารถทำให้เรานะคะ มีตั้งหลักตั้งฐานได้ มีสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะด้วยน้ำพักน้ำแรงลำแข้งของตัวเองนะคะ อาจารย์ก็มาเจออาชีพสักคิ้วนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงความมั่นคงในชีวิตของอาจารย์เลยค่ะ จากผู้หญิงธรรมดานะคะ ที่เราจบเอ่อเรียนหนังสือจบใหม่ๆ แล้วก็หางานทำที่ออฟฟิศนะคะทำงานเอ่อที่ตามแบบบริษัทหรือว่าตามที่ที่เราใฝ่ฝันเนาะเราลองไปใช้ชีวิตแบบนั้นแล้ว แต่ว่าเงินเดือนค่ะกลับไม่ได้ ตรงตามที่เราเอ่อคาดหวังไว้นะคะ แต่อาชีพแบบนี้ค่ะอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับความสวยความงามแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็เลยลองมองหาอาชีพนะคะ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งเลยที่อาจารย์แนะนำเพราะว่าหนึ่งคือเป็นอาชีพที่เราสามารถนะคะทำด้วยตัวของเราเองได้นะคะ เป็นอาชีพที่เราใช้ฝีมือของเรานะคะ ในการฝึกฝนแล้วก็ทำความสวยมอบความสวยให้กับคนนะคะ และเป็นอาชีพนะคะที่สามารถตั้งตัวได้เลย แต่ถ้าทุกคนนะคะที่กำลังมองหาอาจารย์ก็แนะนำเลยค่ะว่า ถ้าเราสนใจเรียนนะคะ เราก็ต้องเรียนกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือว่าผู้ที่ผ่านการทำงานมาหลายปีแล้ว แล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนได้นะคะ และก็เอ่อในคอร์สเรียนของอาจารย์นะคะ นอกจากเราเสียเงินในการเรียนแล้ว เรายังมีอุปกรณ์แถมให้กับนักเรียนด้วยนะคะ สามารถนำไปทำกับลูกค้าได้ได้เงินกลับมานะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีใบประกาศให้กับนักเรียนด้วย ถ้าเราสนใจนะคะอาชีพนี้อาจารย์ก็ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะ ในเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินง่าย แล้วก็สามารถเป็นเร็วนะคะ เรียนไม่กี่วันเราสามารถไปฝึกฝนต่อ แล้วก็สามารถรับลูกค้าได้เลยค่ะ เป็นอาชีพหนึ่งที่อาจารย์ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่มองหาอาชีพที่มีความมั่นคงในสมัยนี้ และก็ทำเงินได้ในสมัยนี้ค่ะ